สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับ มื้อนี้ก็อยู่กับช่องแสงเดอะอีสานแชนแนลคือเก่าเนาะพี่น้อง โอ้บ่ได้มาพบมาพ้อพี่น้องตั้งหลายมื้อพี่น้อง ไปทำธุระมาครับ บ่ค่อยว่างปานใด ก็เลยมาถ่ายคลิปมื้อนี้แหละครับ มื้อนี้ก็พาพี่พาน้องมากินลาบปลาพี่น้อง ลาบปลาดุกเผ็ดๆพี่น้อง ลาบปลาดุกกับผักก็มีผักกาดขาวครับ บักแข้งครับ หรือบักเขือพวงครับ อันนี้ก็เป็นบักแตงกวาเนาะ โหระพาครับ แล้วก็ บักเขือครับ มาครับบ่ต้องบอกหยังหลายดอกครับเนาะครับ มากินกันโลดพี่น้อง ครับคำแรกคุยคำง่ายๆเลยพี่น้อง แซ่บพี่น้อง ขออนุญาตกินน้ำมาเลยพี่น้อง ทรงสิเผ็ดๆครับ ช่วงนี้ ฝนก็ตกดูพี่น้อง ทางไปท่งไปนาก็ มีแต่ขี้ตมครับ ไปยากมายาก ว่าสิไปถ่ายคลิป อยู่ท่งอยู่หนองน้ำ อยู่นำคลองให้พี่ให้น้องเบิ่งโอ้ย อีกจักหลายมื้ออยู่ดอกพี่น้อง เผ็ดพี่น้อง โหระพาก็ใบใหญ่ๆ พี่น้อง <clears throat> อิ่มแล้วเด้อบัดนี้ครับพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็ขอฝากกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ตัวกับผมเด้อครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ